สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับเรียนรู้พระเครื่องกับผมทางเก่าของคนโบราณ เพื่อนๆวันนี้มีพระให้เพื่อนๆชมเนี่ย หลายอย่างนะฮะทั้งราคาหลักการดู ถ้าเพื่อนๆมีพระเครื่อง อยากให้ผมเช่าเนี่ยแอดไลน์ ไลน์ แอด แอสไซ ตี ที อี ตองสองสองสี่ตัวนะฮะโฟสอง หรือจะส่งมาทางข้อความ ก็ได้นะครับ ไลน์ แอดก็ได้นะครับหรือทาง คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านล่างก็ได้นะครับ เออหรือจะ แหมพระเนื้อดินก็ได้ผมนึกไม่ออกว่าเอออันนี้เขาเรียกว่า พระ บ้านกร่างนะฮะมีพิมพ์พระประธาน ใบพุทราหน้าฤาษี เนื้อหาก็ใกล้เคียงกันในการดู นางลงทอฮะ เพื่อนๆดูนะฮะ พยายามจำเนื้อให้ได้นะครับ เพราะว่าบ้านกร่างนี่ต้องจำเนื้อจำพิมพ์ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบเนื้อบ้านกร่างกับ เนื้อนางพญานะฮะ ความจัดจ้านของนางพญากับบ้านกร่างนี่ใกล้เคียงกันนะฮะ เพื่อนดูนะครับ ดูนะฮะเหมือนกันนะฮะ ดูด้านหลังนะฮะ ไม่แตกต่างนะฮะ เห็นไหมครับ มีส่วนคล้ายกันถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอาจจะเทียบกับองค์เนื้อจัดๆก็ได้อกใหญ่ ไม่แตกต่างเวลาเพื่อนๆเจอขุนแผนบ้านกร่างกับนางพญาวัดพังพญาหรือกูลงทอ เนื้อหาใกล้เคียงกันมากครับ เปรียบเทียบในการดูได้นะครับ สีสันนี่อาจจะแล้วแต่ดินนะฮะบางทีอมชมพู อมน้ำตาลแก่ๆนี่คือหลักการเนื้อดินเนี่ยหลักการดูคร่าวๆก็อย่างเงี้ยครับ จำเนื้อแม่นๆนะครับเห็นไหมฮะซ้าย ดูนะครับค่อยๆดูครับ เพราะเนื้อดินเนี่ย จะเรียนรู้ยากนิดหนึ่ง แต่ถ้าเห็นบ่อยๆผมพยายามพยายามเอาให้เพื่อนๆได้ชมบ่อยๆครับจะได้เรียนรู้ได้ง่ายๆครับ ว่าแท้เก๊ดูยังไง ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเผยแพร่ความรู้ ต่างๆให้ทุกคนได้เรียนรู้ราคา แล้วก็การแท้เก๊ในการดูว่าเป็นเช่นไรนะครับ อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลามารับชมนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขครับสวัสดีครับ